สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานคือเก่าครับพี่น้อง มาตัด ตัดแหนงแต่งดอกพันยอดครับ มะเขือเทศครับ นี่ครับ นี่แหนงมันนะครับเนี่ย ยาวๆออกมาจากก้านนะครับ ออกมาจากก้านใบนะครับเราตัดทิ่มเลยปึ๊บนี่ เดี๋ยวมายังอาหาร แหนงตัดออกครับ ปั๊บ ตัดแหนงครับ ปั๊บ ตัดแหนง อันนี้สิเป็นดอกครับ ดอกมันก็จะมีใบ ขึ้นมาแทรกมานำ กับหนอแหนงหน่อยๆ อันนี้ก็จะเป็น ดอกที่อยู่ห่างกันกับหน่วยครับ ซุ่มบ่ติดหน่วยครับ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่มันติดห่างกันครับ มันสิใหญ่บ่ทันกันแล้วก็ตัดออก ปั๊บ นี่เห็นบ่มันสิบ่สมบูรณ์จังซี้ น้อยน้อยน้อยใหญ่ใหญ่ น้อยเราตัดออก ปึ๊บ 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 ใหญ่ๆไว้ สองหน่วยนี่มันสิทันกัน แหนงข้างล่างก็ตัดออกครับ ยังปุ๋ย นี่จังซี่นะครับ เห็นบ่ อืม มีจักหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหน่วยตัวหน่วยน้อยๆ ตัวน้อยตัดออก น้อยตัดออก น้อยตัดออกนะครับเหลือ สามหน่วยครับ สิใหญ่พร้อมกันครับ สิมีแหนงเกิดมานำมันนี่ตัดออก ครับแหนง ตัดออกปั๊บนี่เห็นป่ะ นี่ถ้าให้เป็นหน่วยก่อนครับค่อยแต่ง มันก็มีแหนงตัดปั๊บ แหนงขึ้นมาจาก พวงจากช่อ นี่แหนงครับตัดออก ปั๊บ นี่มีสองแยกตัดออกแหนงหนึ่งครับ ปั๊บ นี่ติดหน่วยแล้ว หนึ่งสอง ตัวนี้น้อยเอาทีม เหลือสามครับ เหลือสามหน่วยที่ใหญ่ทันกัน เฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆครับพี่น้องปึ๊บตัดแหนงออก เบิ่งคร่าวๆครับ นี่แหนงขึ้นมานำมันเห็นปะ มันจะขึ้นมานำ ก้านใบนะ ตัดออกครับ นี่พวกหน่วยพวกหยังเนี่ย ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้าพอดีเลย ก็สิมียอดเกินออกมาเนาะ ตัดทิ่มปึ๊บนี่ครับก็สิเป็นพวง หาหน่วย แหนงก็ตัดออกปั๊บนี่ พวงนี้ไม่จักหน่วยนะ พวงนี้ก็มี สี่หน่วยครับห้าหน่วยพอดีเลยตัด ตัวนี้หน่วยหน่อยคือสิบ่ทันหมู่ครับตัดออก ปึ๊บนี่เหลือสี่หน่วยครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆครับ เราตัดหน่วย ตัดแหนงตัดดอกแล้ว พันยอดครับพันเข้าเสือกคือเก่าครับ พุ่นละ พันไปจนฮอดพุ่นละ แล้วก็จังโหลดลงมาครับบัดนี้ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องงานสวนมะเขือเทศ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ